ไอ้เหี้ยมันเห็นได้ไงวะไอ้สัส
FC ครับ
ช้า
ผมรักคุณมากเลยครับ
FC หรือกวนส้นตีนครับ
เปิดไมค์เหรอ
เออเปิดไมค์
เปิดไมค์ว่าอะไร
บอก FC ครับ โดนยิงยังหมาเหี้ยยิงคืนได้ตัวเดียวไอ้สัส
ตลอดเลย
ให้พี่ปูไปเหยเลยดิเอ้ยเอ้ย
ตลอดเลยไอ้เหี้ยเนี่ยเป็นเหี้ยยัง
เสียงมันอยู่ข้างล่างละอันนี้ไม่ใช่ข้างบนละ
นี่ FC เหรอไอ้เย็ดแม่ตายหนึ่ง
เฮ้ยมันวิ่งแล้วโอ้
ตายไปเลย
มัน
สัตว์
วิ่งขึ้นไอ้ตรงหอม
ตายสอง
ยังหาจุด regroup ไม่ได้เลยเนี่ย
นี่ไง NO NAME
อุ้ย
เราทำเตียงเลยไหมหรือว่า
ทำเลย
regroup กันตรงไหนวะเนี่ย ก๊อฟเห็นปะ
เออพี่ผมซื้อล็อกอยู่
รั้วปุรั้วอิฐรั้วอิฐแล้วก็มีทิศเอสของรั้วอิฐอีก เอสมันทิศเอสมีบ้านคนปะ
โอ้ยเหี้ยปืน
นี่ไงล่ะ นี่ไง Barrett
ตายตายไปเลยตายพี่
สวยสวยเจ็บ
อยู่บนหลังคา
ตัวไหนตัวไหน มีเยอะเลยนะ
ในวงแดงไม่ตาย
อูวิ่งไปหาอูแล้วริมรั้วริมรั้วริมรั้วไปแล้วไปแล้วหาอูแล้วหาอูแล้วชิดอูแล้วคิดดี้
ว้า Barrett
ตายตายปุ๊บ
บ้าตายปะ
Barrett Barrett
บนหลังคาบนหลังคาเลยมัน Barrett ยิงนี่อาร์ต
Barrett ยิงตัวหลังคาได้ปะ อูไม่ได้เหรอ
ตาย Barrett ไอ้ตัวบนตาย
พี่ แม่งไม่ส่งให้ผมติดสักที
เก็บ Barrett กันเนี่ย
ได้ปืนยังอู
ได้แล้วพี่
บนหลังคานู่นเต็มเลยก็ไออาร์ต
มีคนโดดลงบนหลังคาแล้วไอ้เหี้ย
ว่ากดแท็กซี่หนีเนี่ย
ผมกดออกมาแล้ว
ออกมาแล้ว
พวกเราเล่นที่ไหนพี่ครับ
ตอนนี้ไม่รู้เลยครับ
ผมอยู่ที่เอส จากที่เราวางกล่องกันนะครับที่เราล็อก ใต้เมือง
ใต้เมืองทิศเอสครับ
ใช่ครับ
โอ้ยกลับไปยิงมันดีไหมมันยิงกันเดือดจังวะ
อันนี้ยิงกันบ้า
เข้ากันเต็มเลยอ่ะ
ใช่ครับ
ไปด้วยเราด้วย
วางปืนแล้วครับ
ตายหนึ่ง CTB พระสังจัง
สวย
CTB อยู่นี่ว่ะเล่นแม่งตรงนี้เลยงั้นน่ะ
เล่น CTB นี่แหละ
ผมอ้อมขึ้นเขาไปยิงมันนะ
ทำเตียงตรงนี้แม่งเลยเนี่ย
มันเดินวนๆตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวละจะละ ยังอยู่ที่เดิมว่ะ
คุ้ม บอกเลยว่าคุ้มตรุม
บอกเลยว่าคุ้มอ่ะ
โดน
พี่การมีปืนป่ะพี่
มีชุดส้มชุดส้ม
ไหนพี่ ตรงไหนพี่
ตรงนี้ไงเต็มเลย ตรงเนี้ยตรงรถไฟเนี่ยมีใครดูไลฟ์อยู่ปะ
พี่เข้านะครับ
มาพี่มา
ตาย
สวย เฮ้ยมีคนยิงผมพี่พี่กัส
ไม่เห็นไม่เห็น
อ๋อไม่ได้ยิงผมด้วยอ่ะยิงกันเอง
โอ้หลังคาหลังคาหลังคาโอ้ย ยิงพี่มันยิงพี่
ตายพี่ตายตาย
ทำไมไม่โดนมึงเนี่ย
ไอ้เหี้ยผมจะตาย
ไม่โดนมึงเล่า
แต่หลังคาตายแล้วตัวนึง
คนยิงกูเหี้ย ไอ้ก๊อฟ
เฮ้ยมีคนวิ่งตรงศพผมพี่การแป๊บพี่การแป๊บ
พี่
อ๋อโอเค
อะไรพี่ยังมีคนอยู่เลย
โอ้ปล่อยแม่งไป
ก๊อฟไปเล่นฝั่งไหนอะพี่ตอนนี้
เล่นทิศเอ็ดของ
ปวดเยี่ยวอ่ะ
ตายหนึ่งพี่ตายหนึ่งตายหนึ่งนะผมได้
ทอม
CTB เฮ้ยมาตัว
เดี๋ยวพี่
ปืนผมก็สุนหมดที่สุดเลย
พี่ทำมาปืนดิพี่
จะไหนปะ
พี่เอาไปดิเอาสกาไปดิ
ฮะ
โอ้6 นัดได้อยู่ เฮ้ยพี่ทอมข้างล้อพี่ทอม สะพายเบลเลตยาวเฟ้ยเลย ข้างผมข้างผม
เฮ้ยยูพี
เนี่ยพุ่มหน้าเหรอเนี่ยมันยิงเนี่ย
เออ
เว้ย
ไม่ยิงใครอ่ะยิงผมปะวะ
อาร์ตอยู่ไหนวะ
ไอผมไม่ได้
อยู่ข้างอาร์ตเหรอ
ใช่ข้างผมเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
สงสาร
เฮ้ยวิ่งมันวิ่งแล้วว่ะ
อุ้ย เชี่ย
มันวิ่งลงไปแล้วว่ะ
เมื่อกี้กูจากตรงไหนวะไอ้สัส
ตรงไหนวะพี่
วิ่งไปฝั่งนู้นแล้วไอ้เหี้ยกำลังจะยิง
ฟาเลตด้วยนะเมื่อกี้
ระวังหน้ามึง
เฮ้ยใครใส่บูปินอ่ะ
มันพี่มันทำเตียงอยู่มันทำอะไรไม่รู้
อาร์ตยิงหน่อยอาร์ตยิงหน่อยตอนที่พี่คานไม่รู้เมื่อกี้
พี่ทอมโค้ผมนะแล้วผมยิง
พี่การยังอยู่กันอ่ะ
ตายแล้ว
ฟาเลตนอนอยู่ข้างผมเลย นี่
เฮ้ย
หัวระเบิดไอ้เหี้ย ข้าวหอมมะลิไอ้สัตว์
มันไปเก็บปืนพี่อู
ว้าวข้าวหอมมะลิ
ยิงมันหน่อยอุ้ยเหี้ยมีใครมาตัวนึงทอมซ้ายซ้าย
ใช่ไงเนี่ยวิ่งขึ้นมาแล้วกิลลี่เห็นปะ พุ่มใหญ่ข้างหน้าเลยเนี่ย
สัตว์เอ้ยกูเพิ่งเกิดแล้วพี่
ไอ้พี่เดือดไอ้เหี้ย
โอ้พี่ค่าแอดมินได้5,000 coin เลยนะ
ใช่เหรอเอาแอดเพิ่มหัวระเบิด
เฮ้ย
ตาย CTB เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ปากดีอ่ะไอ้เหี้ยนี่ปากดีอ่ะ มีใครไม่มีปืนไหมมี AK scope P2 นะ
พี่ NO NAME เอาไอ้นี่ไหมพี่แม็ก M2
แม็กบาร์เล่นเหรอ
เอ้ยแม็กบาเลต
เอามาได้ปะเนี่ย
2แม็ก
เอ็งเอา AK แม็กกระโปงไปเล่นด้วย
พี่เอาไปทั้งกระเป๋าเลย
เดี๋ยวผมหาจุดส่องไปก่อนเพราะว่ามันตรงนั้นมันเป็นเตียงพวกมัน
เมื่อกี้มันยิงทางที่เราวิ่งมาเลย
เนี่ยพวกมันเล่นกันอยู่เนี่ยเห็นปะที่เห็น E High อ่ะ
เฮ้ย
มันติดอะไรวะน่ะ กำแพงมัน render
รับเลยวะ
มาก
โอ้ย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 โอ้โหพี่อยู่ข้างหลังผมเปิดไมค์ด้วยพี่ไม่เปิดไมค์ด้วย
อยู่ไหนวะ
แอดเผือก
แอดเผือก
อ๋อแอดเผือก
ผม
อ๋อ
report ขอ report หน่อยว่าแอด
ให้ผมได้10,000 coin แล้วป่ะเนี่ยแอดไปทำอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยโอ้โห
ไอ้โหเล่น Barrett เหรอ
เฮ้ยพี่ชุบหน่อยดิผมมี Phoenix ในตัวผมอะ
ข้างหน้าข้างหน้าเขา
มามีคน
เฮ้ยมีคนพี่ทอมระหว่างผมกับพี่อะตรงหินเห็นปะ
ศพหายโอ้ศพเองหาย
พี่ทอมตรงหินเห็นปะ พี่ผมมีระเบิดมือพี่ผมมีระเบิดมือ
ปาเข้าไป เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้พี่เก็บ Barrett เองมานะ
ตายพี่
นัดมาเลยกระสุนหมดไอ้เหี้ย ในพุ่มในพุ่ม
มุมไหนอะพี่
ทำหลังก็มา
พุ่มหน้ามึงอุ้ยไอ้สัตว์เอ้ยสไนยิงเหี้ย
สไนตาย
พูดพี่การตรงนี้ผีเต็มเลย
เฮ้ย
มีคนด้วยพี่ มันยิงหน้าผมหน้าผม
หมดเป้าหมดเป้า
มีพุ่มเหรอ
ไม่เห็นตัวพี่การ
ตายปะมีอีกตัวมีอีกตัว ตาย CTB
สวยครับ
ตายปะ
พี่มีปืนเปล่า
มี
เดี๋ยวพี่กระโดดไปเดี๋ยวพี่กระโดดไป
พี่การ
อุ้ยสกามาเก็บสกาหน่อยดิพี่เก็บไม่ได้แล้ว
ผีตรงผม6ตัวพี่6 7ตัว
พี่โค้งผมนะผม search
ครบอยู่ครบอยู่ต้องถอยแล้วนะหู
เสร็จแล้วพี่ ทางขวาเราพี่ ที่ W
พี่ยิง Barrett ให้แป๊บหามุม
มีลูกคาพีจีด้วยวะ
โอ้ย ไอ้เหี้ยมาเจอผม
ตรงตึกเราไม่ยิงกันเต็มเลย
ถอยลงมาถอยลงมาพี่ยิง snipe ให้ได้
ศพพี่อยู่ไหน
สกอร์ตายเท่ากับ
บนเขานู่นพี่บนเขาเลยอ่ะสันเขานู่น
ถึงจะ
ถอยขึ้นไปอีกอ่ะต้องให้อูพากลับไป
บนเขานู้นเลยเหรอพี่มันมีสไนด์ดิ
เห็นบูปิน
มาเชเต้มีมาเชเต้กำลังวิ่งข้ามถนนกำลังจะขึ้นมาจุดที่เราปะทะเมื่อกี้
รอยนัด
ไม่ทันได้ดู
วิ่งขึ้นไปแล้ว ข้างผมมีคนข้างผมมีคนกำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไปหาพี่ทอม บนเขาบนเขาบนเขา สอง
การมีตัววิ่งมาตรงผมพี่การ
ไปปะ
นี่เหรอ
นี่ยินเสียงวิ่งพี่
บนหัว
ไอ้เชี่ยพี่เซตไว้เท่าไหร่เนี่ย โอ้ยตาย
สวยสวยสวย
ซ้ายบนหัวพี่มีบนหัวพี่มี
หาอยู่พี่หาอยู่
กูไม่มีกระสุนแล้ว
Barrett ป้าพี่เอาไปให้พี่วิ่งอยู่นะครับ
เอา MP5 ไหมผมยิง Barrett
เฮ้ยเจอแล้วพี่
ฆ่ามันโอ้
ในพุ่ม
ฆ่ามัน
โอ้เฮียแม่ง
พุ่มไหนวะ
โอ้เดียว อันเนี้ยพี่ ตายไหม Barrett
เจอละเจอละ
Barrett Barrett
มันวิ่งขึ้นเนินมันวิ่งขึ้นเนิน
จากกระสุนเลยนัดเดียว
เฮ้ยออกขวาพี่ไปขวาอย่างไว
มี Barrett
มีกระสุน AK
มี Barrett บนเขาสูงอีกนู่นน่ะ
ข้างบนบูมใครอ่ะ ข้างหน้าบูมใครอ่ะ
ผม เฮ้ยหน้าผมเลยหน้าผมเลย กระสุนหมดไอ้เหี้ย
หน้าพี่หน้าพี่
กระสุนหมดกระสุนหมด
โอ้ผมก็กระสุนหมดว่ะพี่
เฮียมันไม่เห็นกู
หาแล้ววิ่งหาแล้ว
ตายถังทำจัง
ซ้ายซ้ายก็อาร์ตอาร์ตอาร์ต
Barrett Barrett อีกกระบอกนึง
ตาย
เฮ้ยไม่ได้อยู่ Barrett เลยสัตว์
ตรงไหนวะ
ข้างล่างมีตัวหนึ่งนะพี่
เห็นแล้วพี่
โอ้โหมันเขาเต็มเลยโอ้โหมันเขาเต็มเลย
รู้แล้วพี่
สัตว์
ผมทำอะไรไม่ได้
กู ไม่มีปืนไหวเฮีย
เฮ้ยหน้าพี่บูตัวนึงเอ้ยพี่
โดนนั้นนึงโดนนั้นนึง
พี่เนบนหัวพี่ตัวนึงนะ
มาจะเต้นเล่นที่เรา สัตว์เอ้ย
ผมเหนื่อยอะผมวิ่งไม่ได้อะ
ไอ้เหี้ยมันเห็นได้ไงวะไอ้สัตว์
FC ครับ ผมรักคุณมากเลยครับ
FC หรือกวนส้นตีนครับ
เปิดไมค์เหรอ
เออเปิดไมค์
เปิดไมค์ว่าอะไร
บอก FC ครับ โดนยิงยังหมาเหี้ยยิงคืนได้ตัวเดียวไอ้สัส
ตลอดเลย
ให้พี่ปูไปเหยเลยดิเอ๋ยเอ๋ย
ตลอดเลยไอ้เหี้ยเนี่ย เป็นเหี้ยยัง
เสียงมันอยู่ข้างล่างละอันนี้ไม่ใช่ข้างบนละ
นี่ไง FC เหรอไอ้เย็ดแม่ตายหนึ่ง
เฮ้ยมันวิ่งแล้วโอ้
ตายไปเลยสัตว์
วิ่งขึ้น
ตายสอง
ตรง